ผู้ตรวจการแผ่นดินลงพื้นที่แก้ปัญหาที่ดินอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดค่ะ วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้องประชุมที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอด อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาวพรประภาเมงเวหา ผู้อำนวยการสำนักสอบสวนหนึ่ง และคณะจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ได้เดินทางร่วมประชุมพิจารณาแก้ไขปัญหาร้องเรียนของนายมนตรีปาน้อยนนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์และคณะผู้นำท้องที่ท้องถิ่นราษฎรตำบลดอนยายหนู ตำบลกุยเหนือ ตำบลสามกระทาย อำเภอกุยบุรี ตำบลไร่เก่า ตำบลสามระยอด ตำบลสาราไล ตำบลศิลาลอย อำเภอสามระยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้รับความเดือดร้อนกรณีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช อุทยานแห่งชาติเขาสามระยอดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าละเลยต่อหน้าที่ไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหาการประกาศเขตขยายแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาสามระยอดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทับซ้อนกับที่ดินของชาวบ้านซึ่งอาศัยทำกินมาก่อน และบางส่วนมีเอกสารสิทธิ์เกี่ยวกับที่ดิน มีนายดิเรกจอมทองผู้ช่วยดำเนินการแทน สสมนตรีผู้แทนนายอำเภอสามระยอด ผู้แทนนายอำเภอกุยบุรี นายอำไพหุ่นงามกำนันตำบลดอนยายหนู นายเฉลิมพลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนยายหนู นายวิทูลรัศมีที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสมปองม่วงกำพันธ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลดอนยายหนู นายสถิตจันทมณีผู้อำนวยการส่วนฟื้นฟูและพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรบุรี นายพงศธรพร้อมขุนทศหัวหน้าอุทยานเขาสามระยอด ผู้แทนเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด ผู้แทนงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัด ส่วนราชการและชาวบ้านในพื้นที่รวมกว่า ห้าสิบ คนเข้าร่วมการประชุมกว่า สาม ชั่วโมง นางสาวพรประภากล่าวว่าปัญหาความไม่ชัดเจนของแนวเขตอุทยานสามระยอด ตามพระราชกฤษฎีกาสองฉบับคือปี พศสองพันห้าร้อยเก้า และปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีคำวินิจฉัยและข้อเสนอแนะไว้ว่าแนวเขตต้องเป็นไปตามที่แผนที่ท้ายพระราชกฤษฎีกาปี พศสองพันห้าร้อยเก้า รวมทั้งได้มีข้อเสนอแนะต่อกรมอุทยานถึงแนวทางปฏิบัติและการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านทราบด้านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยสำนักงานที่ดินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้จัดส่งระวางแผนที่สำหรับการออกโฉนดที่ดินให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ขีดเขตอุทยานลงในระวางดังกล่าวซึ่งทราบว่าขณะนี้ได้ดำเนินการแล้วต้องขอบคุณทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น รวมทั้งชาวบ้านที่เข้ามาร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็นร่วมกัน จากประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาที่ดินทับซ้อนระหว่างนิคมสร้างตนเองประจวบคีรีขันธ์ และที่ป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรีกว่า สาม ปี ทำให้ตนเข้าใจทั้งส่วนราชการและทราบปัญหาของชาวบ้าน พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พศสองพั พันห้าร้อยสี่ มีหลักเกณฑ์วิธีการกำหนดเขตอุทยานตลอดจนการเพิกถอนเปลี่ยนแปลงแนวเขตไว้ชัดเจน ในมาตรา สี่ ระบุความหมายที่ดิน มาตรา หก กำหนดให้พื้นที่ใดๆเป็นอุทยาน และมาตรา เจ็ด การขยายหรือเพิกถอนอุทยานไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน วันนี้หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาประชุมร่วมกันเป็นเรื่องดีมาก แม้นายมนตรีติดภารกิจการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้สั่งการและฝากให้ตนร่วมประสานงานและให้การสนับสนุนทุกฝ่ายอย่างต่อเนื่องเต็มที่ นายดิเรกกล่าว
ไม่ปัญหามันไม่ได้